แล้วนี่คือจิตวิทยาสาย dark ในการทำให้คนรู้สึกผูกพันกับเราแบบยกกำลังสองครับนั่นคือเทคนิคของการ deep conversation นะครับนั่นคือ การที่เราใช้คำพูดหรือคำถามอะไรบางอย่างที่ทำให้อีกฝ่ายต้องสนิทครับยกอย่างเช่น คุณถามถึงความกลัวของเขาครับว่าเอ๊ะในชีวิตของคุณเนี่ยคุณกลัวอะไรบ้างเหรอนะครับคุณกลัวผีไหมคุณกลัวสัตว์อะไรบ้าง คุณกลัวความสูงไหมคุยเรื่องความกลัวของเขาอะครับให้เขาตอบมาให้ได้ครับว่าเขากลัวอะไรบ้างครับอ๋อเหรอพอเขาตอบมาให้คุณบอกว่าเนี่ยผมกลัวเหมือนคุณเลยเอ้ยคุณมีความกลัวแบบนี้ด้วยเหรอต่างๆพวกนี้อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกัน อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเรามีความรู้สึกเหมือนกัน อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเราคือหัวอกเดียวกันครับแล้วมันจะทำให้คนรู้สึกสนิทชิดเชื้อกับเรามากขึ้นครับและมันจะทำให้คนรู้สึกผูกพันกับเรามากขึ้นเพราะสมองของอีกฝ่ายรู้สึกว่าเราคือพวกเดียวกันครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักนะครับอยากให้แฟนหลงไหลและต้องการให้แฟนที่อยู่กับคุณเนี่ยนะครับไม่มีอีโก้กับคุณอีกเลยนะครับไม่พยายามเอาชนะคุณอีกเลยครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตแฟนอีโก้ครับนะจากราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับคนจะวางอีโก้กับคุณก็ต่อเมื่อเขาเห็นคุณค่าของคุณคนจะวางอีโก้ก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าคุณตอบสนองความอยากของเขาได้คนจะวางอีโก้ก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าคุณไม่มีใครมาแทนที่คุณได้อีกแล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้เนื้อหาเรื่องนี้โดยเฉพาะคนที่อีโก้จัดๆนะครับมีเทคนิคในการปราบคนอีโก้มากกว่า 27 เทคนิคครับจากราคาเต็ม 8,900 ครูคมให้โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้นะครับอยู่ที่ 990 บาทครับสิทธิพิเศษเฉพาะคนที่ capture คลิปนี้ส่งไปที่ LINE แอดนะครับ